เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องโจรโรคจิตนะครับ โจรโรคจิตนะฮะ โจรโรคจิตนะครับ เรื่องโจรโรคจิตเนี่ย น่าจะประมาณปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ น่าจะประมาณนั้นครับ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะผมโดนย้ายพอดีนะครับ ตอนนั้นผมเป็นรองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ ก็เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นนะครับ ในพื้นที่ น่าจะอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นผู้หญิงอายุแปดสิบกว่าปีนะครับแปดสิบเจ็ดปี ผมก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับ สมัยนั้นผู้บัญชาการน่าจะเป็นท่าน พลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อนนะครับ ไป ผมในฐานะเป็นรองผู้บัญชาการฝ่ายสืบสวนนะครับ ก็ไปดูที่เกิดเหตุนะครับ แล้วก็มีท่านพลตำรวจตรีโสพลพิสุทธิวงศ์เนี่ยไปด้วยนะครับ และผู้บังคับการนะฮะ พอไปดู สภาพศพเนี่ยอยู่ที่ชั้นสองนะครับ คุณคุณยายเนี่ยอยู่คนเดียว นะครับ บ้านนะเป็นสวนมะพร้าว เป็นสวนมะพร้าวเป็นร่องสวนครับ แล้วก็มีทาง รถยนต์ทางมอเตอร์ไซค์ที่จะเข้ามาที่บ้านได้ นะครับ หน้าบ้านของคุณยายเนี่ยจะเป็นคลอง เป็นคลองน้ำนะครับ กว้างประมาณสองวา กว้างประมาณสองวาที่อำเภออัมพวานะครับ นะครับอ่าคลองเนี่ยกว้างประมาณสองวา คลองนี้ก็จะเชื่อมต่อไปกับ ชายทะเลด้วย ถ้าน้ำขึ้นก็จะเป็นน้ำขึ้น เวลาน้ำทะเลขึ้นเนี่ย น้ำในคลองก็จะไหลขึ้นไปด้านบนนะครับ แต่ว่าพอน้ำทะเลลงเนี่ย น้ำเขื่อน เขื่อนศรีสวัสดิ์ เขื่อนเขาแหลมที่กาญจนบุรีจะปล่อยน้ำไปตามแม่น้ำแม่กลองเนี่ย ดันน้ำไปนะครับ พื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่น้ำกร่อยนะฮะ ชาวบ้านเขาจะไปหาปลากัน หาปลาในคลองเนี่ยฮะ ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย มาทางน้ำครับ คนร้ายมาทางน้ำ เพราะว่า บ้านเนี่ย สูงสี่เมตรกว่าเลยนะครับ <coughs> คนร้ายใช้ไม้ไผ่ ลำเดียวเนี่ยพาดกับขอบหน้าต่าง คุณยายนี่เขาปิดประตูหมดนะครับ คนร้ายใช้ไม้ไผ่อันเดียวแล้วมันปีนไม้ไผ่ขึ้นไปได้ไม้ไผ่ที่เขาใช้ปีน ปีนต้นมะพร้าวนะครับ แต่คนจะปีนต้นมะพร้าวเขาต้องเอาลำไม้ไผ่เนี่ยไป ไปมัดกับต้นมะพร้าวนะครับ ใช้เชือกมัดแล้วถึงจะปีนขึ้นไม่ได้ แต่คนร้ายเนี่ยมีความ <coughs> มีความสามารถ คือมันพาดเฉยๆมันไม่ได้ไปมัดกับอะไรเลย ไม้ไผ่ถ้าเราปีนขึ้นไปไม้ไผ่หมุนปุ๊บนี่เราหล่นเลยนะครับ นะฮะ ก็ปรากฏว่าคนร้ายสามารถปีนไปแล้วไปทำการข่มขืนคุณยายนี้นะครับ ได้ แล้วก็มันโรคจิตด้วย คนร้ายเนี่ยโรคจิตด้วยนะครับ มันใช้ขวดน้ำเล็กๆอ่ะขวดน้ำเล็กๆอ่ะไม่ใช่ขวดอย่างนี้นะครับไม่ใช่ขวดใหญ่อย่างนี้นะครับขวดเล็กนิดเดียวครับน้ำที่เขาถวายพระพุทธอ่ะ ขวดเล็กครึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ ยัดที่อวัยวะเพศของคุณยายนี่ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะกัด กัดที่ ตรงหน้าอกด้วยนะครับกัดตรงหน้าอกด้วย นะครับ แล้วก็บีบคอคุณยายเสียชีวิตเลยนะฮะ ครับเราก็พยายามหานะครับหาตัวผู้ต้องสงสัย หาตัวผู้ต้องสงสัยเราก็จะเอาคุณยายเนี่ยเขาจะจ้าง คนหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองแล้วมาปีนเอาต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวนะครับ ใช่ใช่คดีที่ผมคุยกับจอนนี่แหละเป็นคดีที่ยังจับไม่ได้แล้วผมก็อยากฝากนักสืบรุ่นน้องๆนะครับ ใครเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ยประมาณสองร้อยคนครับ คนที่หาปลาบริเวณคลองแถวนั้นเราเอามาตรวจ ดี เอ็น เอ หมดนะครับเพราะว่าในช่องคลอดเนี่ยเราเก็บ ดี เอ็น เอ ได้นะครับเก็บขนเพชรได้ขนเพชรคือขนที่อวัยวะเพศชายหล่นเข้าไว้นะครับ และร่องรอยฟันที่เขากัดนะครับเพื่อจะดูว่าฟันมันเป็นแบบไหนอะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะครับ หมดค่าตรวจ ดี เอ็น เอ ไป ดี เอ็น เอ นี่ไม่ใช่เขาตรวจให้ฟรีนะครับเราต้องส่งไปที่แลบ แลบของเอกชนนะฮะตรวจนะครับ ก็ปรากฏว่าหมดไปสองแสนกว่า สองแสนกว่าบาทครับ แต่ผมไม่ได้ออกเงินครับท่านผู้บัญชาการท่านออกนะครับ แล้ว ใครต้องสงสัยเนี่ยอยู่ชุมพรเราก็ไปตามตัวมานะครับอยู่อีสานเราก็ไปตามตัวมานะครับ ตามตัวมาหมดนะครับปรากฏว่าอยู่ระหว่างตามตัวนั่นก็เปลี่ยนผู้บัญชาการนะครับช่วงเดือนตุลานะครับ ท่านพลตำรวจโทพงศรเจียมอ่อนก็ถูกย้ายไปประจำ จเรตำรวจ ผมเองก็ถูกย้ายไปประจำจเรตำรวจนะครับท่านพลตำรวจโทหารพลนิตวิบูลย์ก็ขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เดินทางนะครับ เนื่องจากท่านพลตำรวจโทหารพลเนี่ย ขอตัวท่านพลเอกเพียวพันธ์ดามาพงศ์ให้ผมอยู่ช่วยราชการอยู่ก่อนนะผมก็ไปทำกับท่านหารพลอีกนะครับไปดู มันก็เกิดซ้ำสองมาอีกครับ ซ้ำสองมาไปข่มขืนเขาอีกรายหนึ่งนะครับ เสียชีวิตอีกนะครับ แล้วมันก็มีคำสั่งย้ายผมมาพอดีให้ผมโดนย้ายไปเก็บกลุ่ที่จเรตำรวจนะครับ ท่านหารพลก็ช่วยผมไม่ได้นะครับเพราะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเวลานั้นก็สั่งว่าให้เอาผมย้ายไปนะครับ ท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ท่านก็อยากจะใช้งานผมอะแต่ว่าก็ไปขัดท่านนายกไม่ได้นะครับผมก็เลยต้องโดนย้ายไปเลยไม่ได้ทำคดีนี้ต่อแต่ว่าด้วยความเป็นนักสืบเนี่ยมันคาใจ มันคาใจว่าเฮ้ยทำไมจับไม่ได้วะให้ทุ่มเทนะครับ ก็เกิดรายที่สามอีก ไปข่มขืนคนแก่ครับ ไปข่มขืนคนแก่อีกนะครับ แล้วมาเกิดรายที่สี่อีกที่กำแพงแสนอ่าอำเภอนครชัยศรี นะครับบ้านเกิดเหตุก็เป็นบ้านอยู่ชายน้ำชายแม่น้ำนครชัยศรี และเกิดรายที่ห้า รายที่หก ข่มขืนคนแก่ทั้งนั้นเลยครับผมมองว่ามันเป็นอาชญากร ที่เป็นอาชญากรต่อเนื่อง นะครับ เขาก็ทุ่มเทที่จะจับกันนะครับนักสืบหลายนักสืบนะครับ ไม่รู้ว่าใครแต่ผมสันนิษฐานว่าคนร้ายรายนี้ เป็นคนแข็งแรง เป็นคนแข็งแรงนะครับคือมันสามารถปีนไม้ไผ่ได้สูงสี่เมตรมันพาดขอบหน้าต่างแล้วมันสามารถปีนเข้าไปได้เนี่ยนะครับ และน่าจะคนหาปลานะครับไม่ใช่พวกขับรถยนต์ไปมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ความวิตกกังวลบังเกิดขึ้นครับเรามีพ่อแม่ให้เฝ้าบ้านส่วนใหญ่ก็จะมีคนแก่เฝ้าบ้านนะครับ และมึงทำไมโรคจิตอย่างนี้ล่ะไอ้หนู นะครับ เหตุเกิดขึ้นหลายปีแล้วครับรายที่ห้าหรือรายที่หกนี่นะครับ ถ้าตำรวจจับได้เนี่ยไอ้คนนี้ ต้องโดนประหารชีวิตนะครับ แต่ถ้าผมจับได้นี่ มันเอาไว้ไม่ได้มันอันตรายกับคนแก่รุ่นแม่และมันข่มขืนเขามันต้องฆ่านะครับ มันต้องฆ่าเขาด้วยเนี่ยมันแย่ครับมันต้องสะเดาะเคราะห์อย่างเดียวเลยครับ อาชญากรโรคจิตครับอาชญากรโรคจิตนะฮะมา มันเอาไว้ไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้ไปบ้าที่จะไปฆ่าไปแกล้งคนครับ ครับไม่ได้ไปทำอย่างนั้นครับแต่ว่าผมต้อง ทำให้สังคมเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยความอบอุ่นและผมเป็นตำรวจ กินเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชนเหมือนเขาจ้างเขาผมมาเป็นยามนะฮะ ครับมันไปข่มขืนถ้ามันข่มขืนเขาแล้วมันก็หนีไปอย่างเงี้ยมันกลัวมันกลัวว่าคุณยาย เขาจะจำมันได้ มันฆ่าเขาหมดครับ แหม่มันแย่มากๆเลยนะครับ ก็ยังจับไม่ได้ครับมาเนี่ยหลายคนนะครับพยายามไปทุ่มเทจับกันนะครับแล้วก็ที่ผมเอามาพูดเนี่ยเผื่อมันจะไปกระตุก ความรู้สึกของ ตำรวจ น้องๆรุ่นหลังเนี่ย นะครับ มันฆาตกรโรคจิตฮะเหมือนไอ้สมคิดพุ่มพวงนะครับ ไอ้สมคิดพุ่มพวงนี่ก็ เรียกหมอนวดไปนอนด้วยจ่ายเงินไปแล้วก็ฆาตกรรมต่อเนื่องนะครับเหตุเกิดก็ประมาณสิบ ปีห้าสี่ฮะห้าสี่ต่อเนื่องมาถึงปีห้าเจ็ดนะครับก็สิบปีแล้วครับสิบปีแล้วนะฮะ ยังไม่หมดอายุความครับเหลืออีกสิบปีอายุความคดีอาญายี่สิบปี นะครับยี่สิบปีฮะ